เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านเลยนะครับนี่ก็อยู่กับผมเติ๊กกี้อีกแล้วนะครับในวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาแกะกล่องเครื่องคอมพิวเตอร์จากFacebook ที่ผมสั่งมานะครับจริงๆก็เป็นแฟนเพจทาง Facebook นะครับแต่เขามีลิงก์ที่เราสามารถสั่งทาง Shopee ได้นะครับแล้วก็คลิปในวันนี้จะเป็นคลิปแกะกล่องนะครับเพื่อนๆสังเกตดูกล่องรอบข้างนะครับก็อยู่ในสถานะที่ โอเคอยู่นะครับไม่มีบูดไม่มีเบี้ยวนะครับเดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องกันนะครับแล้วก็เราจะมาดู เครื่องว่าจะเปิดติดหรือไม่นะครับเดี๋ยวเรามาแกะกล่องแล้วก็ดูไปพร้อมกันเลยนะครับ เครื่องก็น้ำหนักหนักเอาการอยู่นะครับเพื่อนๆ นี้เขาส่งตรงมาจาก ลาดหลุมแก้ว จังหวัดปทุมธานีนะครับ โอเค เดี๋ยว ผมจะขึ้น หน้าเพจนะครับไว้ในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับ สำหรับฝากล่องผมก็คิดว่าเขาแพ็คมาหนาพอสมควรอยู่นะครับ เหมือนว่าตัดกล่องใหญ่ใส่พับมานะครับเพื่อนๆแล้วก็ข้างในนี่ ข้างในเราจะมีโฟมนี่นะครับ โอ้แน่นมาก เดี๋ยว ผมจะต้องออกนะครับ ในกล่องก็จะมี สาย AC มาให้เส้นหนึ่งนะครับอันนี้เป็นสายไม่ได้หักหัวด้วยนะครับเพื่อนๆ ก็ยังมีหัวกาวอยู่นะครับ ในการส่งของมาในวันนี้นะครับเขาส่งผ่าน EMS ของไปรษณีย์มานะครับเพื่อนๆถึงว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับทางบ้านผมเขาก็ยังส่งอยู่นะครับ ส่ง ผมสั่งเมื่อคืนวันศุกร์นะครับแล้วก็เมื่อวานเขาส่งของเลยวันนี้ของก็ถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็ ถอดอันนี้ออกแล้วก็ตรวจสภาพโดยรอบนะครับเพื่อนๆก็ถือว่าไม่มีรอยบุบรอยช้ำนะครับสำหรับเครื่องนี้ ตรงรุ่นนะครับเป็น Dell Optiplex 790 นะครับ เป็น Core i5 เดี๋ยวเราในเรื่องของ Windows เราก็ไม่เกี่ยงอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ มาทำการติดตั้งอะไรเองนะครับแต่ในตอนนี้เราจะต้องเทสก่อนว่าเครื่องนี้จะเปิดติดหรือเปล่านะครับเพื่อนๆเรามาเริ่มดูกันเลย มาแล้ว เอาอย่างนี้ดีกว่า ตัวเครื่องถือว่า หนากว่าเครื่องที่ผมใช้งานอยู่นะครับที่เป็น optiplex 3040 นะครับอันนี้ 790 ถือว่าใหญ่กว่ามากเลยเพื่อนๆ โอเคเสียบปลั๊กไฟ พอร์ตภาพ ผมลืมดูว่าพอร์ตภาพเขาใช้อะไรนะครับ สำหรับ ช่องเสียบที่เป็น DP port นะครับช่องเสียบที่เป็น DP port จะมี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ นิดๆนะครับแต่สำหรับผมหากมันเปิดติดผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับ เดี๋ยวผมมีตัวแปลง DP เป็น HDMI นะครับ ใครอยากได้ลิงก์สินค้าอยู่ใต้คลิปนี้นะครับเข้าไปดูได้เลยนะครับถือว่าสนับสนุนกันได้ด้วยนะครับเพื่อนๆ ผมจะแปลงจาก DP เป็น HDMI นะครับแล้วก็ต่อเข้าจอนะครับ แล้วก็ยืมเมาส์แป้นพิมพ์จากเครื่องเก่าก่อน เมาส์แป้นพิมพ์ ตัวนี้เราก็จะต่อให้ครบเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเปิดเครื่องทีเดียวนะครับ พร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะ ติดหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราหันหน้าจอ โอเคเดี๋ยวลองทดสอบเปิดดูนะครับ ตอนนี้ผมเปิดสวิตช์เปิดไฟเข้ามาแล้วนะครับแล้วก็เปิดใช้งาน ตัวคอมผมมันอาจจะรกไปนิดนึงนะครับ โอเคมาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ติดขึ้นมาแล้วนะครับเราก็เห็น การ์ดแลนทำงานขึ้นมาหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่า เครื่องที่เราได้มานี้ตรงรุ่นหรือเปล่านะครับ ตัวเครื่องอาจจะอืดนิดๆนะครับเพราะว่า มันเป็น ฮาร์ดดิสก์จานหมุนนะครับเดี๋ยวผมคงจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับนำไปติดตั้งระบบปฏิบัติการใหม่นะครับอันนี้ ผมไม่ได้ config นะครับ เพียงแค่เครื่องติดเดี๋ยว OS ตัวนี้อาจจะเป็น Linux นะครับ ตัวนี้ที่เขาบอกไว้นะครับเขาจะลง Windows 10 ไว้นะครับ Windows 10 ก็โอเคนะครับแล้วก็ i5 Gen 2 นะครับ 2400 นะครับ แล้วก็มีแรมอยู่ 4 นะครับ ฮาร์ดดิสก์250 นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเป็น เติ๊กกี้แกะกล่องนะครับแล้วก็สำหรับสินค้าแล้วก็แฟนเพจของที่ร้านที่ผมซื้อนะครับผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้เพื่อนก็ลองเข้าไปดูได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับคอมพิวเตอร์เปิดติดใช้งานได้นะครับก็ขอขอบคุณมากครับที่ส่งของดีมาให้เรานะครับสำหรับวันนี้ผมเติ๊กกี้ก็ขอลาเพื่อนเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ